สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพอกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนานะคะ แนวทางจะเป็นของหลวงพี่แขกเด้อค่ะ ที่ เอฟ ซี รอคอยเนาะ เอฟ ซี ทางวังน้อยเด้อค่ะเด้อของหลวงพี่แขกมาแล้วนะคะ เพราะว่าของหลวงพี่แขก เข้าไปตัววิ่งเนาะค่ะงวดก่อนนั้นก็เข้าตัววิ่งทั้งบนและล่างเนาะ แต่จับคู่ให้ไม่ถูก แล้วงวดที่ผ่านมาก็เข้าแต่ตัววิ่งเด้อค่ะเด้อแต่ เอฟ ซี เรียกร้องมาเยอะมากเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนของหลวงพี่แขกก็เคยจับคู่เข้าไปหลายรอบอยู่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบฝากขอบบุญขอบคุณหลวงพี่แขกเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะมื้อนี้บรรยากาศดีพ่อแม่พี่น้องฝนตกฝนตกค่ะ เบิ่งถนนหนทางไปน้ำกันพ่อแม่พี่น้องฝนตกน้ำไหลทางเลยเด้อค่ะ มีจังหวัดไหนฝนตกบ้างเนาะช่วงนี้เนาะเป็นหน้าฝนเนาะค่ะเนาะดอกไม้สามดอกของมาดามใกล้จะ ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเจอฝนเนาะค่ะเนาะ <laughs> บรรยากาศฝนตกเย็นดีสบายพ่อแม่พี่น้องบ้านนี่แหละหน่อไม้จะเกิดเนาะค่ะเนาะ ของป่าก็จะออกเยอะแยะแล้วทีเนี้ยนะทั้งเห็ดเนาะเห็ดดินแม่พ่อแม่พี่น้องเห็ดโคนเนาะ เห็ดโคนก็จะออกแล้วก็หน่อไม้ก็จะออกเนาะค่ะเนาะอาหารก็จะอุดมสมบูรณ์หลังจากฝนตกแล้วเนาะผู้ใดขึ้นฮอดบ้านบ่เนาะบรรยากาศจังซี่เนาะค่ะเนาะ ใกล้จะได้ดำนาแล้วพ่อแม่พี่น้องสำหรับนาที่ไม่หวานเนาะ สำหรับนาที่ดำเนาะค่ะ ถ้าฝนตกพร่ำๆดำนากันเด้อสมัยตะกี้เนาะแต่สมัยนี้ก็จะดีหน่อย บรรยากาศน่านอนเว้นบ่พ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศน่านอนเนาะ สำหรับคนที่ทำงานเพิ่นคือสิว่าโอ้ยมาดามเจ้าอย่าเว้าหลายข่อยอยากนอนข่อยอยากพักผ่อนติเฮ็ดแต่งานว่าติ ห่วยเฮ็ดไปพ่อแม่พี่น้องขอแต่ว่าเฮาได้เงินเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านคือมาดามบ่ได้เงินเด้อค่ะ นางเว้าจ้อยๆอยู่จั่งซี้บ่ได้เงินเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่คือเพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะเอามาฝาก เอฟ ซี ทางช่องซื่อๆเนาะ ทำไปเพราะเราชอบเนาะชอบไม่เหมือนกันเอาเราไปดูตัวเลขแนวทางกันดีกว่าค่ะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อเว้าหลายใหญ่ห่างพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะนี่ก็จะเป็นของหลวงพี่แขกเนาะค่ะเนาะ ของหลวงพี่แขกต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ เข้าแต่ตัววิ่งนะคะ เข้าแต่ตัวรูดเนาะค่ะเนาะ จับคู่ไม่ผ่านนะคะ จับคู่ไม่ผ่าน ให้ หนึ่งสามออกสามหนึ่งสามโอออกสามสองเนาะค่ะผิดแต้มเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผิดแต้มเดียวนะคะ แล้วหลักหลักหนึ่งเนาะให้หนึ่งห้าออกหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ วันนี้ถ้าใครจะตามของ หลวงพี่แขกเนาะเพราะว่าของหลวงพี่แขกนี่มี เอฟ ซี เยอะอยู่นะเรียกร้องเข้ามาเนาะค่ะเนาะ งวดก่อนหน้านั้นเข้าไปแต่ตัวรูดเนาะค่ะ งวดก่อนหน้านั้นเข้าไปแต่ตัวรูด จับคู่ให้ไม่ถึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ตัวรูด เข้าทั้งบนและล่างเนาะค่ะเนาะ จับคู่ให้เฉียดมากวันนี้หลวงพี่แขกให้มาแล้ว วันนี้หลวงพี่แขกให้มาแล้วก็เลยจะเอามาฝาก เอฟ ซี ทางช่องเนาะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ หลวงพี่แขกเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะเนาะ อ่ะเรามาติดตามชมเลยว่าหลวงพี่แขกให้ตัวไหนจะเข้าจะปังไหมไม่ต้องรอช้าไม่ต้องเสียเวลาเนาะค่ะเนาะ ให้ทันใจ เอฟ ซี ทุกท่านเลยเนาะค่ะ จะได้เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องรอช้าบ่ต้องเสียเวลาโดนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาสำหรับคนที่เร่งรีบจะไปทำมาหากินไปทำงานทำการเนาะค่ะเนาะ ท่านี้ก็จะเป็นของหลวงพี่แขกเนาะค่ะเนาะ ของหลวงพี่แขกให้มา ให้แคปหน้าจอทั้งสองอันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะนี่จะเป็นของหลวงพี่แขกให้มาในงวดวันที่สิบนะคะจันทร์ที่สิบนะคะ รูดลาวพัฒนาเก้ากับศูนย์สองตัว แปดหาง ศูนย์เก้า หนึ่งสองศูนย์สาม หนึ่งแปด เก้าสองศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ มีตัวเน้นตัวเจาะด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้มาหลายหางแต่เพิ่นก็เน้นให้เนาะ ศูนย์เก้า หนึ่งสองเก้าสองนะคะเน้นแค่สามหางนะคะ เน้นให้แค่สามหางเด้อค่ะแล้วก็สามตัว เน้นให้หางเดียวนะคะสามตัวตัวเน้นจะเป็นสองศูนย์เก้าเด้อค่ะ แล้วก็ตัวไม่เน้นอีกสองหางจะเป็น หนึ่งศูนย์เก้า ศูนย์ แปดศูนย์เก้านะคะ หนึ่งศูนย์เก้าแล้วก็แปดศูนย์เก้าเด้อค่ะอ่ะ แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของ หลวงพี่แขกเนาะค่ะเนาะ มาดามอ่านให้ใหม่อีกหนึ่งรอบเนาะค่ะสำหรับ ท่านที่แคปหน้าจอไม่เป็นเนาะค่ะเนาะคุณยายคุณยายเตรียมตัวเขียนเด้อค่ะคันจะเอาของหลวงพี่แขกเนาะค่ะเนาะนี่จะเป็นของหลวงพี่แขกนะคะ รูดลาวพัฒนา เก้ากับศูนย์ สองตัวแปดหางก็จะมีศูนย์เก้า หนึ่งสอง ศูนย์สาม หนึ่งแปด เก้าสอง ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด สามตัวสามหางก็จะมีสองศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์เก้า แปดศูนย์เก้านะคะเอาแคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกเนาะตัววินก็มีเด้อค่ะศูนย์เก้า หนึ่ง สอง แปดสามเด้อค่ะเด้อ โอ้ยบอกเพิ่นฟังอย่างดีอ่านกับบ่คล่องเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอ้าบ่คล่องก็ขอให้เลขเข้าเลขปังก็พอยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่แขกเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาวางทางช่องเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ ของซองสุวรรณลงคลิปให้แล้วเด้อค่ะเด้อ ของซองสุวรรณลงคลิปให้แล้ว ของชอแช่ชัยก็ลงคลิปให้แล้วนะคะที่เข้าไปเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะ แล้วก็ของเซียนหนุ่มก็ลงคลิปให้แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปดูของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มเข้าอีกแล้วค่ะสองงวดติดนะคะสองงวดติด กำลังเดินอีกแล้วนะคะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะเด้อ ลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะ แล้วก็ของลุงส่งสองงวดติด เหมือนกันเนาะค่ะ เข้าไปเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชมได้นะคะแฟนคลับของลุงส่งเนาะค่ะเนาะสองงวดติดแล้วนะคะของลุงส่ง แล้วก็ของเลขล็อกกิ๊กที่ เอฟ ซี บอกว่า อยากได้สถิติของเลขล็อกกิ๊กลงคลิปให้แล้วเด้อค่ะ เลขล็อกกิ๊กเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ หนึ่งเจ็ด ตรงๆแบบไม่ต้องกลับตัวรูดมาทั้งบนและล่าง แล้วก็เข้าไปแต่ล่าง ตรงๆเข้าไปติดตามชมได้ คลิปเลขล็อกกิ๊ก เพราะว่าสถิติมาดามลงให้ทั้งหมดเลยเนาะค่ะจะได้รู้ว่าของเขาเข้ายังไงเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ดีใจกับทุกท่านเนาะค่ะที่ได้ตามของ เซียนนมเลขล็อกกิ๊กแล้วก็ของลุงส่งเนาะที่ มี เอฟ ซี อยู่เนาะค่ะเอาคลิปต่อไปจะเป็นของมาดามเด้อค่ะเด้อ ของมาดามไม่เข้าไม่ปังแต่ตัวรูดผ่านอยู่เนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามของ หลวงพี่แขกเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะขอให้ เอฟ ซี ของมาดามได้ไปเที่ยวลาวพัฒนากับ หลวงพี่แขกเด้อค่ะเด้อ ในวันจันทร์ที่สิบ เย็นนี้เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ